เดี๋ยวเราจะไปเข้าเขาวงกตที่ไดโนเสาร์เขาค้อกันนะครับ เขาวงกตอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้โห น้องภูมิออกมาก่อน ออกมาก่อนเดี๋ยวโจรมันนะ เขาวงกตเขาค้ออ่ะ เฮ้ย
มาดิ
ไปไปด้วยกันไปไป ไปแล้วครับโอ้โหเข้ามาก็เจอปากตัวใหญ่เหมือนเดิมครับอุ้ย เฮ้ยตอนนี้มันแบบมีถ้ำด้วยอ่ะ
ใหม่
นะครับเป็นแบบใหม่นะครับไม่เหมือนตอนที่เรามานะครับ ระวังนะ เอาล่ะตอนนี้เราต้องเข้าไปในถ้ำนะครับเขาวงกตเนี่ย ไปครับโอ้โห เฮ้ยเขาวงกตนะครับ ระวังนะครับมันเป็นกระจกนะน้องภูมิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีไฟสีอะไรเต็มหมดเลยอะ
ไม่เหมือนเดิมภูมิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังครับเพื่อนๆตอนนี้เขาวงกตเปลี่ยนใหม่นะครับเราต้องระวังนะครับ เราจะไปทางไหนได้เนี่ย
มันเป็นกระจกจริงเลยนะ
ใช่เป็นกระจกจริงนะครับระวังชนนะครับ ดูทางนี้ก็ไปได้นะครับ
นี่
เอา เอาละคราวนี้เราจะออกได้หรือเปล่าครับ แม่หญิงตามมานะเดี๋ยวหลงกันนะ น้องภูมิรอด้วยเอ้าน้องภูมิไปทางไหนเนี่ย น้องภูมิพ่อตามไม่ทัน
รู้
ฮะ โอ้
ทางไหนเนี่ย
มันเป็นกระจกหมดเลยภูมิเดี๋ยวแม่หญิงตามไม่ทันนะแม่หายนะ
เอา
เอาเอาเอาเรางงกันหมดแล้วครับเอ๊ะเราจะออกได้หรือเปล่าครับตอนนี้ เอาละเอาละอันนี้ยากกว่าเดิมเยอะครับทุกคน
เฮ้ยอันนี้ตัน
เอาแล้ว
ครับ นี่ ลูกครับ
ครับ
ไปดูเต่ากันตรงนู้นไหมมันยกโต๊ะไว้อ่ะ
ก็เราออกทางไหนได้อะ เราออกไม่ได้เนี่ย ตอนนี้เราหาทางออกครับแม่หญิงนำไปครับ
ออกทางไหน
ไหนเนี่ย
เอ
อุ้ยโอ้
มีบ้างเฮ้ย เข้ามาเจอไดโนเสาร์เลยอ่ะ เนี่ย
มันร้อนเปล่าเนี่ย เนี่ยมันจะร้อนเปล่า
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นน่ะ เอาเอาออกได้ป่ะเอาออกได้แล้วหญิง เฮ้ยเราออกได้แล้ว โอ้โหนี่ เอาเอา ออกมาเจอไดโนเสาร์คอนี่ขยับได้เลยนะครับ โอ้โห ออกมาข้างนอกแล้วเย้ ออกมาสู่โลกไดโนเสาร์ครับ
ไปหาของกินกันดีกว่า